สี่เบอร์สี่ไปให้เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดคุณพีอ่ะจังหวะนี้หนองยางสวนกลับสวนกลับนะครับโอ้ยทับที่กลางสนามฮะไอเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเปิดไปให้เบอร์หนึ่ง โอ้ยไม่ถึงพี่นะฮะน้องส่งมาให้ถึงพี่จากพี่มิสู่น้องนะฮะตอนนี้ทุ่งหมื่นสวนกลับสวนกลับมาทางปีกขวาบอลออกไปที่ข้างสนามหนองยางเป็นฝ่ายได้ทุ่มนะฮะ ตอนนี้ฮะเปิดเกมเปิดที่น้องเจมส์ฮะน้องเจมส์ปีกซ้ายซ้ายส่งให้ขวาปีกขวาว่าไงศิวกรศิวกรนอนดึกนอนดึกแล้วเมื่อคืนไม่ทันลูกบอลนะฮะกูบอกแล้วอย่านอนดึก อ่าตอนนี้ทุ่งหมื่นสกัดเห็นท่าไม่ดีสกัดตรงนี้ออกข้าง สนามไปนะครับ ตอนนี้ หนุ่ม เบอร์สี่นะฮะหนองยางเป็นฝ่ายเดียวทุ่มทุ่มมาให้ปีกแบ็คขวาแบ็คขวาเบอร์เบอร์แปดฮะส่งให้น้องเจมเจมส่งให้จิ๊บจิ๊บเปิดไปหน้าเปิดไปหน้าลูกนี้ยาวไปออกหลังประตูไปนะครับ ตอนนี้เป็นฝ่ายโต้กลับของทุ่งหมื่นนะฮะทุ่งหมื่นค่อยมาทางกลางว่าไงว่าไงเดินมาสวนยิงลูกนี้เข้าซองผู้รักษาประตูนายทวารน้องเบาหวิวนะฮะ ประตูเปิดขึ้นหน้าว่าไงลูกนี้โอ้โหถึงอีกประตูฝั่งหนึ่งเลยนะฮะ ตอนนี้บอลยังอยู่ของทีมหนองยางฮะน้องบอมมาพลทหารบอมแสงแสนนะฮะส่งให้ก๊อตก๊อตส่งให้เจมเจมเปิดค่อยขึ้นไปให้กำทอนโอ้โหบีไม่ถึงนะฮะเมื่อคืนน่าจะเดินทางมาไม่ได้พักผ่อนนะฮะก็เลยขาเข้าอ่อนไปอ่ะตอนนี้ตอนนี้ฮะทุ่งหมื่นอะคาเดมี่ล็อกหนึ่งสองสามสี่ยิงโอ้โหลูกนี้ออก หลังประตูไปอย่างสวยงามนะฮะ อ่ะน้องเอ่อทีมงาน ทีมงาน น้องแมนครับน้องแมนเราคุยกันไว้แล้วไปหลังประตูคนละยี่สิบบาทไปอัดขีดเร็ว อ่ะทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนู้นจังบ้าง บักกีดื้อดีไหมไปไหม สตังสตังไป ฟังพี่ฟังพี่ฟังพี่ฟังหัว เขาหลายแล้วคุณอ่ะสตังฟังพี่ฟังพี่พี่พี่ขวามือพี่ข้างหลังข้างหลัง ไปฟังพี่ จ้างผู้ละยี่สิบบาทมารับเงินน้ำหน้าต่อเลย อ่ะตอนนี้บอลยังอยู่ที่ทุ่งหมื่นนะครับทุ่งหมื่นอยู่ที่แดนกลางนะฮะเปิดขึ้นหน้าขึ้นหน้าให้ปีขวาโอ้โหไม่ทันเปิดลึกไปเท่านี้เข้าพวงผู้รักษาประตูน้องเบาหวิวนะครับ เปิดขึ้นหน้ายาวไปติดศูนย์หน้าศูนย์หน้าคิดว่าสองพี่น้องเบอร์สิบและเบอร์สิบเจ็ดคิดว่าเมื่อคืนนี้เดินทางมายังไม่ได้พักผ่อนนะก็เครื่องยังไม่ร้อนนะตากแดดไปอีกสักพักนะเดี๋ยวสักพักคงร้อนนะผมว่า อ่าตอนนี้นะครับอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดองศานะฮะถือว่าเป็นกำลังดีนะฮะสปอตไลท์ก็สว่างจัดจ้านนะฮะ
คอแห้งแล้วเนี่ย
หนองยางทุ่มทุ่มมาทางติดทุ่งมือทุ่งมือปีขวาปีขวาปีขวาจะขึ้นมาไม่ผ่านน้องแม็กน้องแม็กเปิดไปให้พี่เอพี่เอไขว้มาให้น้องบอมน้องบอมว่าไงมองไงเพื่อนยิงยาวโอ้โหแต่ไม่ทะลุนะฮะตอนนี้ติดแบ็คของทางทุ่งหมื่นอะคาเดมี่เปิดขึ้นมาให้ปีขวาปีขวาล็อกหนึ่งสองโอ้ยน้องจิ๊บ โรงเรียนกีฬายโสธรเห็นท่าไม่ดีสกัดตรงนี้ออกข้างประตูไปนะฮะ เพียมเพียม ไป สแตนบายอยู่หุ่นอ่ะอยู่ฟังทางหุ่นไปโฮมโฮมบางม่วงเด้อ ฟังหุ่นอ่ะ
ยี่สิบบาทมึงได้ผลเล่น
น้องแม่นเขาโฮมแล้วล่ะแล้วไปเขาโฮมพ่อมาสิเป็นไข่
ย่ามบอลดอกก็จะเอากัน
ส่วนน้องเฟรมอยู่โฮมบักม่วงเลยเขาโฮมนั่นละ นั่นละอยู่วังหันละ โฟกไปเขาโฮมบุญอ่ะอยู่โฮมบักม่วงหลังประตูบุญไป ส่วนตอนนี้ลูกบอลอยู่ที่ข้างสนามนะฮะ ดูสภาพอากาศวันนี้ท้องฟ้าเปิดโปร่งใสมากนะครับเป็นใจมากเลยวันนี้ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็ทยอยให้เดินทางเข้าสนามหนองยางอารีนานะฮะตอนนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะประมาณ สามพัน คนแล้วนะครับ สนามของเราจุได้ประมาณ ห้าพัน ชีวิตนะฮะ แต่ปูสาดเด้อ ตอนนี้ฟุตบอลฮะ ตะเกียกตะกายอยู่ทางด้านฝั่งของทุ่งหมื่นฮะทุ่งหมื่นเปิดหน้าประตูตัวเองว่าไงศูนย์หน้าเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดได้ไงปีเข้าไปแล้วแต่ไม่ผ่านนะฮะแบ็คของเขาดีอ้าวตอนนี้ติดเบอร์ขวา ปีขวาเบอร์สี่เบอร์สี่ล็อกหน้าล็อกหลังล็อกซ้ายล็อกขวาสกัดลูกนี้ว่าไงเห็นท่าไม่ดีเห็นท่าไม่ดีมองเพื่อนมองเพื่อนเตะไอ้เพื่อนเอาทีนี้ครับไปแล้วโอ้โห ตีทุ่งหมื่นนะตอนนี้บอลคิดว่า สถานการณ์บอลนะตอนนี้ ยังแบบ ทั้งสองฝั่งยังใช้เฮ้ยเปิดตรงนี้เอ้าเข้าประตูไปนะครับลูกนี้โอ้โหหนองยางนำแล้วหนึ่งศูนย์โดยน้องแม็กนะครับอ่าโชว์เบอร์นะครับโชว์เบอร์ได้เบอร์อะไรครับผมหันหลังให้ด้วย เบอร์สามนะครับผมน้องแม็กนะฮะโอ้เจบอลี่เอ้ยมาอัดขีดได้ปะเนี่ยเออ มายิ่งเอาแล้วน้องย่างฮะ เมื่อกี้อาศัยจังหวะสวนกลับนะฮะไม่ทราบว่าเบอร์สิบเจ็ดพี่เอเปิดให้ปีกซ้ายนะฮะน้องแม็ก ชิมเข้าประตูอย่างสวยงามแต่ตอนนี้ก็หนองยางก็จะพึ่งประมาณนะฮะจังหวะสวนกลับเอ้าเบาหวิวเข้าซองผู้รักษาประตูน้องเบาหวินจากโรงเรียนกีฬายโสธรนะฮะ ตอนนี้เป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูนะฮะของฝั่งหนองยาง เปิดขึ้นไปให้หน้าปีขวาน้องก๊อตมึงก็ขาอ่อนเนี่ยวันนี้มึงเห็นอะไรอย่างมากหรอกนี่ ตอนนี้บอลอยู่กลางสนามเปิดออกไปทางปีกขวาปีกขวาของทุ่งหมื่นอะคาเดมี่เปิดไปทางปีกขวาปีกขวามาไงล็อกหนึ่งสองสามอ้าวค่อยไปหาศูนย์หน้ายิงลูกนี้โอ้ผ่านหน้าประตูโดยไม่มีใครสกัดเข้าประตูนะฮะตรงนี้ออกข้างสนามไปนะครับผม อ่านักฟุตบอลไม่ต้องครับเดี๋ยวมีทีมงาน โฟกโฟกเห็นงานเนี่ยโฟกเงินยี่สิบบาทนะ ส่วนการเปลี่ยนตัวนะฮะของเราฟรีสไตล์นะฮะเปลี่ยนได้ตลอดทั้งเกมนะฮะเราจะเตะเป็นสาม quarter ฮะ quarter ละยี่สิบนาทีนะฮะเป็นสาม quarter quarter ละยี่สิบนาทีก็คือรวมกันก็เป็นหนึ่งชั่วโมงนะฮะพักครึ่งละสิบห้านาทีตอนนี้บอลอยู่ที่ปีกขวาของทุ่งหมื่นอะคาเดมี่สกัดลูกนี้บอลกระเด้งยาวไปยาวไปมาถึงปีกขวาปีกขวาของหนองยางก็ไม่เคียงนะฮะ บอลตอนนี้ยังลอยอยู่ละลิ้วอยู่แถวแถวแดนกลางอ่ะตอนนี้อยู่ที่ทุ่งหมื่นอะคาเดมี่อะคาเดมี่เห็นท่าไม่ดีไขว้คืนหลังเปิดไปกลางแต่ยังติดกองกลางหนองยางหนองยางศูนย์หน้าเอาไขว้หลังให้พี่เอาตอนนี้เบอร์เก้าไปแล้วว่าไงยิงโอ้โห ติดฉลับนะฮะติดทางด้านหนองทุ่งหมื่นอะคาเดมี่นะฮะออกหลังประตูตอนนี้เป็นลูกเตะมุมขวาของหนองยางนะครับ ตอนนี้เป็นลูกเตะมุมของหนองยางนะฮะเตะโดยน้องก๊อตเบอร์เก้านะฮะ ตอนนี้สถานการณ์หนองยางบุกหนักมากนะฮะสิบห้านาทีแรกนะฮะ หนองยางเบอร์เก้าน้องก๊อตเปิดขึ้นหน้าติดตูมตูมตามเบอร์สี่เบอร์สี่ล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะเปิดให้น้องก๊อตน้องก๊อตอยู่มุมขวามองเพื่อนมองเพื่อนนะเปิดให้ตูมตูมเป็นไงล่ะตูมตูมล็อกไปหนึ่งสองสามสี่นอนเด็กเป็นไงล่ะมาดิมึงมาดิอ๋อเปิดให้เกมเกมค่อยไปหนึ่งสองสามสี่ยิง ไม่ยิงส่งให้เพื่อนโอ้ตอนนี้ตอนนี้แบ็คเหลือคนเดียวแล้วยิบยิบส่งให้บอมบอมล็อกหนึ่งสองสามสี่ติดแบ็คอ่าตอนนี้ตอนนี้เออปีกซ้ายปีกซ้ายเข้ามากลางอ่ากลางปีกหักปีกหักแล้วครับตอนนี้อ่าตอนนี้เบอร์สามเบอร์สามล็อกไม่ติดอ่าตอนนี้เป็นวัสดุกับของทุ่งหมื่นฮะมาแล้วตอนนี้โอ้ติดแบ็คน้องจิ๊บตัวสุดท้ายนะฮะไม่ธรรมดาเลยไอเด็กคนนี้โอ้โหเห็นท่าไม่ดีสกัดตรงนี้ออกข้างสนามไป ตอนนี้เป็นลูกทุ่มของฝั่งออสตาหนองยางนะฮะ เกมก็ยังบุกบุกกันไปมาแต่ดูฝั่งทางด้านหนองยางออสตาจะพับสนามเล่นนะฮะ ปีขวาเปิดยาวขึ้นไปออกหลังประตูนะฮะเปิดลึกไปลูกนี้นะฮะ การเปลี่ยนตัวเราเปลี่ยนได้ตลอดทั้งเกมนะครับผมยกมือแล้วก็เข้าได้เลยให้เก้านะอย่าสิบนะ เช็คเช็คกันดีๆเด้อ อ่ะไขว้มาทางปีกขวาปีกของทุ่งหมื่นล็อกล็อกมาล็อกซ้ายล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกมาตอนนี้อยู่ที่ปีกก็ปีกขวาล็อกหนึ่งผ่านหนึ่งส่งให้หลังดิให้เพื่อนแต่เพื่อนติดฉลับตอนนี้ชิ่งมาชิ่งมาเปิดมาหน้าประตูติดกองกลางเป็นไงเบอร์ที่ยิงลูกนี้เต็มโอ้เสาประตูนะตรงนี้สวยงามมากนะเป็นไงล่ะเอาตอนนี้โอ้เป็นจังหวะสวนกลับของหนองยางหนองยางควายไปทางศูนย์หน้าตอนนี้เป็นไงเป็นรู้จังหวะโอ้โห สวนไม่ได้ครับลูกนี้ เป็นการ สื่อสารที่ผิดพลาดกันนะฮะ แบ็คหลังเปิดมาทางปีกขวาของทุ่งหมื่นทุ่งหมื่นล็อกมาล็อกมาหนึ่งสองสามตอนนี้ทุ่งหมื่นนะดูท่าทางฮะจะบุก โจมตีทางด้านปีกขวานะฮะปีกขวาก็คือการขึ้นเกมของทุ่งหมื่นนะฮะจะเน้นทางด้านปีกขวาส่วนของหนองยางอะคาเดมี่นะฮะหนองยางออสตาจะ เอ่อเริ่มบุกจากช่วงกลางนะฮะ อ้าว โอ้ย ตอนนี้ฟุตบอลยังอยู่ที่ผู้รักษาประตูของหนองยางเปิดขึ้นมาหน้าแต่ลึกไปนะฮะออกหลังประตูไปนะครับ
เตะบอลที่แดนคนนะ
เป็นลูกเตะจากหลังประตูของทุ่งหมื่นครับเปิดไปทางปีกขวาเตะจับบอลไม่ดีลูกนี้ออกข้างสนามไป ส่วนการเปลี่ยนตัวนะฮะเรารีแลกซ์นะฮะฟรีสไตล์นะเปิดเปลี่ยนได้นะฮะทั้งเกมนะครับผม
เต้นนี่ก่อนนะสามสิบ
สองเอ้ยสามข้อเตอร์ข้อเตอร์ละยี่สิบ สามยกอ่ะยกละยี่สิบอ่ะ ตอนนี้ฟุตบอลอยู่ไหนครับฟุตบอลอ่าตอนนี้
เศร้าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาชนะดิ
ว่าได้ลูกพี่เขามาโจมเขาถึงไกลดิ ตอนนี้เป็นลูกเตะมุมของ ฝั่งของหนองยางรวมทีมออสตานะฮะไขว้ให้เบอร์ตอนนี้หนองยางเริ่มโจมตีทางด้านปีกซ้ายปีกซ้ายไขว้มา ไขว้มาปีกซ้ายตอนนี้บอลยังอยู่ที่ทีมหนองยางเบอร์สิบเจ็ดนะฮะโอ้ตอนนี้โดนสกัดออกหลังประตูไปนะฮะ อ่าถ้าใครไม่ไม่ไหวก็ยกมือได้นะครับเปลี่ยนตัวได้ตลอดทั้งเกมนะครับผม
ขอเปลี่ยนแล้วผู้หนึ่ง
ไม่ต้องซีเรียสนะฮะเกมนี้สบายสบายนะฮะ
ขอเปลี่ยนแล้วผู้หนึ่ง
ตอนนี้เป็นลูกทุ่มของฝั่งถิงหนองยางนะครับ ทุ่มไปทางแดนกลางให้น้องตุงศิวกรศิวกรชิงไปทางปีกหน้าโอ้ตอนนี้ยังโดนตัดมาทางอ้าวเอาตอนนี้ติดกรรมการนะครับอ่าตอนนี้เป็นลูกสวนกลับจังหวะสวนกลับของทุ่งหมื่นทุ่งหมื่นเลือกมาทางแดนกลางแดนกลางโอ้โหติดแบ็กสกัดนะฮะน้องเจมแบ็กตัวสุดท้ายสองตัวสุดท้ายไอเด็กคนนี้ไม่ธรรมดานะไอสองตัวสุดท้ายเนี่ยอ่าตอนนี้ยังเป็นจังหวะสวนกลับของทุ่งหมื่นนะมองเพื่อนเปิดไปฝั่งหน้าว่าไงทูน่ายิงลูกนี้โอ้โหชนเสาประตูออกข้างไปน่าเสียดายมากนะครับลูกนี้สวยงามมากนะครับผม
สิบสี่สิบสี่
เกมช่วงนี้ฮะกำลังมันนะฮะเป็นจังหวะสวนกลับของแต่ละทีมนะฮะ โฟกโฟกไปอยู่หลังประตูฟังพูดไหม พูดไปข้างหลังหมดอ่ะมองมองตัวมองม่วงหลังประตูเลย มันนี่มันแดด ดูจากเกมนะฮะตอนนี้ทุ่งหมื่นอะคาเดมี่จะ ทำเกมจากทางด้านปีกขวานะฮะส่วนหนองยางออสตานะจะ บุกทำเกมจากแดนกลางนะฮะตอนนี้บอลยังอยู่ที่ทุ่งหมื่นนะฮะทางด้านปีกขวาปีกขวาส่งมาให้แดนกลางยิงลูกนี้ติดฉลับว่าไงครับตอนนี้บอลจะถูกแกอยู่หน้าหนองยางหนองยางโดนแบ็กสกัดออกมาทางศูนย์หน้าศูนย์หน้าของหนองยางตอนนี้ก็ดูเหมือนจะอ่อนล้าแล้วนะฮะตอนนี้อาจจะเป็นจังหวะสวนกลับของทุ่งหมื่นนะฮะล็อกหนึ่งสองสามตอนนี้ไม่ผ่านแบ็กตอนนี้ปีกปีกปีกขวายังลงมาช่วยนะฮะตอนนี้เปิดขึ้นไปข้างหน้าว่าไงลูกนี้เป็นจังหวะสวนกลับ เปิดลึกไปจนถึงผู้รักษาประตูของทุ่งหมื่นนะฮะ อ่ะตอนนี้บอลอยู่ที่ผู้รักษาประตูน้องเบาหวิวหนองยางรวมทีมวอลสตาร์นะฮะ ผู้รักษาประตูเปิดไปทางด้านก้านสนาม ติดหนองยางเอาบอลลงฉลับไขว้ไปหนึ่งสองสามอยู่ที่พลทหารบอมเปิดไปให้ปีกซ้ายปีกซ้ายว่าไงตอนนี้อยู่ที่หัวมุมตรงมุมตรงล็อกหนึ่งสองสามสี่เปิดตอนนี้โดนทุ่งหมื่นอะคาเดมี่ฮะสกัดลูกนี้ออกหลังประตูไปลูกแต่มุมของหนองยางนะครับ ตอนนี้บอลยังชุลมุนอยู่ทาง แดนกลางนะฮะของสนามตอนนี้ทุ่งหมื่นเปิดสวนกลับขึ้นมาติดแบ็คหนองยาง อ่ะตอนนี้เป็นจังหวะสวนกลับของหนองยางแต่ไม่ผ่านทุ่งหมื่นทุ่งหมื่นตะเกียกตะกายมาปีกขวาปีกขวาปีกขวาได้บอลล็อกหนึ่งสองเปิดมากลางมาไงครับเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองโอ้โห เข้าประตูไปแล้วครับ ลูกยิงตีเสมอนะครับตอนนี้อยู่ที่นาทีที่สิบแปดนะฮะ ยิงโดยศูนย์หน้าตัวเฉียบนะฮะของทุ่งหมื่นอะคาเดมี่ตอนนี้ตีเสมอครับเกมอยู่ที่หนึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้ อ่าเริ่มจะดูเดือดกันแล้วนะครับตอนนี้ สองทีมตอนนี้รู้สึกว่า หลังจากที่ทุ่งหมื่นอะคาเดมี่โดนนำไป หนึ่งศูนย์ รู้สึกว่าเกมบุกจะแบบมันมากฮะตอนนี้ บุกซ้ายขวากลางตอนนี้ได้ทุกรูปแบบนะฮะอ่ะตอนนี้เป็นลูกเขี่ยของหนองยางนะฮะหนองยางเขี่ยปุ๊บยิงไกลตอนนี้ติด ฝั่งทางด้านทุ่งหมื่นอยู่ตรงนี้บอลยังอยู่ทางด้านของทุ่งหมื่นทุ่งหมื่นว่าไง ล็อกค่อยๆเริ่มเกมขึ้นมานะฮะเปิดมาข้างหน้าให้แดนกลางตอนนี้แดนกลางศูนย์หน้าทุ่งหมื่นล็อกหนึ่งสองสามแบ็กตัวท้ายว่าไงตอนนี้ทุ่งหมื่นยิงโอ้โหประตูที่สองตามมาติดๆเป็นนาทีที่สิบเก้านะตอนนี้โอ้โหตอนนี้หนองยางโดนบุกหนักมากนะฮะโดนนำไปแล้ว สองหนึ่ง ครับตอนนี้โอ้โหทุ่งหมื่นตอนนี้ เกมเดือดมากนะฮะตอนนี้เครื่องร้อนเลยตอนนี้ ตามมาติดๆนะฮะนาทีที่สองอ่ามีการเปลี่ยนตัวจากทุ่งหมื่นอะคาเดมี่โอ้โหทุ่งหมื่นดูนิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่มากนะฮะตอนนี้ ไม่ธรรมดานะฮะยิง ยิงสองนาทีสองประตูนะฮะตอนนี้หนองยางว่าไงหนองยางตอนนี้เริ่มจะเป็นลูกยิงไกลแล้วฮะตอนนี้การต่อบอลถือว่าตอนนี้ตามเกมถือว่าทุ่งหมื่นต่อบอลได้สวยงามมากนะครับตอนนี้ การต่อบอลออกกลางกลางตอนนี้สลับไปทางปีกหน้าปีกขวาตอนนี้หนองยางต้องมีสติแล้วครับตอนนี้ถ้าโดนนำอย่างนี้นะฮะถ้าจะเล่นแบบดุเดือดอย่างนี้คงไม่ได้แล้วต้องต่อบอลกันโดย ต่อบอลโดยมีสติแล้วครับตอนนี้หล่นไม่ได้แล้วครับตอนนี้ อ่าตอนนี้เป็นเกมบุกของทีมหนองยางนะฮะแต่ไม่พลาดตอนนี้ศูนย์หน้าของทุ่งหมื่นเปิดไปทางปีกขวาปีกขวาว่าไงปีกขวาปีกขวาล็อกตอนนี้รู้สึกว่าลูกจะออกหลังประตูไหมยังไม่ออกนะฮะตอนนี้ลูกไม่ออกตอนนี้อยู่ที่ปีกขวาเปิดจะแล้วเข้ามาดึงกลางเข้ามาลากยาวเข้ามาทางกลางกลางล็อกหนึ่งสองสามอ่าตอนนี้เอาทรงผิดนะให้เพื่อนตอนนี้เป็นฝ่ายสวนกลับของหนองยางนะหนองยางว่าไงแดนกลางแดนกลางแดนกลางปีกซ้ายตอนนี้เริ่มถึงที่ปีกซ้ายปีกซ้ายเปิดขึ้นไปทางแดนกลาง อ้าวตอนนี้วืดแล้วครับตอนนี้ว่าไงหนองยางศูนย์หน้าศูนย์หน้าตอนนี้กูว่าแล้วตรงนี้เออ กูว่าแล้วตัวมันนี่ อ่ะตอนนี้หนองยางยังบุกอยู่นะฮะคิดว่าจะทวงประตูประตูคืนให้ได้นะฮะตอนนี้อ่าส่งหลังให้เพื่อนว่าไงฉลับมาทางด้านแบ็คแบ็คเฉลี่ยไปให้ศูนย์กลางศูนย์หน้าตอนนี้แบ็คยังบุกนะตอนนี้เปิดขึ้นไปให้ปีกซ้ายปีกซ้ายมงลูกนี้ โอ้โห โขกนะฮะลูกนี้รู้สึกว่าจะโขกไม่เต็มหัวนะฮะฉลับออกข้างประตูไปนะฮะเป็นลูกเปิดของทางด้านทุ่งหมื่นทุ่งหมื่นเปิดขึ้นมายังติดแบ็คของหนองยางหนองยางเปิดไปให้ตอนนี้หนองยางจะเลือกบุกที่ปีกซ้ายนะฮะรู้สึกว่าปีกขวาจะปีกหักนะฮะตอนนี้อ่าเปิดไปให้เบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดยิงลูกนี้โอ้โหอย่างนี้เขาเรียกว่าดาวยิงสูงสุดนะฮะสูงสุดไปยังคานเลยนะปลายโก้บางม่วงกว่านะเออ
หมดเวลา
อ่าสำหรับตัวสำรองนะฮะวอร์มแล้วก็ฟิตได้เลยนะฮะวอร์มแล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวได้ตลอดทั้งเกมเลยนะฮะ
ยี่สิบนาทีเลย ยี่สิบนาทีเลย หมดเวลาเลย
กรรมการครับตอนนี้ ดูเวลาแล้วเป่าหมด quarter แรกนะฮะยี่สิบนาทีเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมนะฮะ อ่าหมด quarter แรกนะฮะเชิญพักผ่อน สิบห้านาทีนะ
สวัสดีครับ
อ่า นะฮะ quarter แรกยี่สิบนาทีแรกนะฮะหนองยางขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่เจ็ดนะฮะ โดยการยิงของ
เอ๊ะ
น้องแม็กนะฮะ
นี่ทีมสำรองมาแล้วเนี่ย
ปีกซ้ายยิงไปนำก่อนหนึ่งประตูนะฮะแล้วก็ โดนทุ่งหมื่นอะคาเดมี่นะฮะบุกหนักขยี้หนักๆนะฮะในนาทีที่สิบแปดและนาทีที่สิบเก้านะฮะเรียงกันเลยนะฮะทั้งสองประตูนะครับผม ตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ